คงคุณค่าอยู่ในสายตา พอแล้ว ของมาเก็บ หนึ่งศูนย์ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองม้วน เอากองเรียกไว้แถวนี้เลย สั่งตะข่ายมาค่ะสบายดีจ้ะพี่น้องสั่งตะข่ายมา เตรียมล้อมรั้ว อัมมาลากำลังมาหาจ้าอันนี้อ้ายกับน้องกำลังไปเอาตะข่ายมาให้ ทั้งเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ม้วน จะรอบไหมคะม้วนละยี่สิบเมตร สปอก ขาตะข่ายเด็กปลาไปเท่าไหร่แล้วค่ะ ทดสอบกันนะ นั่งเล่นทาอัมมาลามาเล่นน้ำ ทาเจอประชุมอยู่ ฮ้อนเด้ หนาวมาสองสามมือมันผัดฮ้อน ฮ้อนโพดฮ้อนโพ บ่มีลมจักตีเลยมื้อนี้ ความว่าฮ้อน แต่ว่าคันนั่งเล่นอยู่นี่น่ะบ่ฮ้อนพี่น้องมันเป็นห่ม เจอัมมาลามาบุกบ้านจ้า ที่แรกสร้างกระแสกูเห็ดคือมึงแหละเฮ้ยกว่ามันอึดอัดกูว่าไปใส่ละอีน้อยนะเอาไก่มาต้มปะไก่มากวนสวนแล้วเอาไก่มาต้มค่ะสองสาวมาบุกบ้านนะคะวันนี้ค่ะ
ลักมาฮอด
ฮะเอามีดมาแล้วเอามันมาสปาดโม
มีดเอามาแล้วเอาเป็นแต่กระโตก
ตกผมมีหรอกค่ะเพื่อนหลังนี้นะเพื่อนกระโตกกินข้าวกับไผ่สิครัวเป็ดค่ะ
เฮ็ดอะไรกิน
เฮ็ดขันบ่อีลม
ว่าเขาคั่วให้ก็ได้
อีลมมันก็อยู่ดีแหละเนาะจากปลาเล่นอยู่
เฮ็ดให้เรากิน บ่
หาลมมาเห็ดเป็ดเก่ง
อีลมจ้ะ
อีลมเมียบักร้อน
อีนี่ก็เฮ็ดได้อยู่
อีอ๋อเดี๋ยวมันเห็ดเก่ง
เฮ็ดได้อยู่เฮ็ดอะไรกินจะบอกด้วยว่าเอาเอาแต่คนออกกินเบิด
<laughs> ย่างบ่รู้ว่าสิเห็ดตา
อย่าให้มันเฮ็ดก็เฮ็ดเป็ดก็เฮ็ดไก่นะค่าข้อคือเป็นบ่ได้ย่างใส่พุงดึกทิมจนเบิดนี่ฮะ
กินเบิด เออใส่แต่มันมันมันควักทิ้งว่าเหลือเหลือให้เหลือแต่เอ
ว่าจะตับ
เหลือแต่ตับครับไอ้ตอนซีนมันกับอดีตหลังจากมาผักย่าง
นั่งคั่วเป็ดแล้วก็ทางทางนี้ก็ทาปิ้งหัวมันเถอะเอ้ย
เออนางพันทิพ
เอาเอามาแต่นอกเพราะว่าเอาในหัวมันเนี่ยมาปิ้ง
เหลือแต่กระโตมานะ
ดึกถิ่มแล้วอ่ะผูกมาเนี่ยเป็นตารางผูกโอ้ย
ใส่กระดึกถิ่มแนวแซ่บตีเติมมันกระดึกถิ่ม
เฮ้ย หิวบีไว้เฮ้ยหิวบีไว้ท่าท่าหัวมันจะปิ้งเอาในใจป่ะนึกติ่มแล้วอ่ะโหตอนนี้ตอนเขามาแต่บุญมาแล้วค่ำเด้อตอนนั้นกำนี่กับเป็ดเดียว
เสร็จยังกินเป็ดนะ
นั่งกำแต่กับมือยาว
อย่าว่าเสร็จเลือดแปลงนะ
ยื้อวะได้เลย
เอามาหมักง่ายตีกินมันอยู่เจ็บ
มาลงไฟเขาก็ได้
นี่จัดสรรให้ใส่
นี่จะสันแน่นล้างอันบ้านพักอันนี้ละพ้นน่ะเด้
ของอะไรนะ
ซอกนะ
ก็ว่าเราขายสิบเบิดนะก็แบบนั้นติ
อืมขายชีวิตแล้วส่งมาก็มี
หากยังไม่มีคนไปเห็นเนาะ
ถูกขายไปแล้วล่ะผ่อนผ่อนไปแล้วล่ะครับ
ผู้คืนก็มี
ถูกเอามาคืนก็มี
บ่
มันเขาบ่ได้ปลูกเฮือนจักเทื่อ
เออมันลงน้ำเขาบ่ได้ลงไฟเขาบ่ได้เลยจ้ะ
สบายดีจ้ะพี่น้องเขาบ่มีเงินเห็ดแล้วเขามาคืนบอก
ห้องบักพร
อืม
เขาเฮ็ดหยังบ่ได้
กับซอง ห้องบักพรน่ะกับซองตอนผู้ใดนะหันนะดินมันนะ
เขามาแบบขายดินให้เขาเลยเหรอครับ
อยู่ในบ่อน
พรใส่
บักพรบ้านตะกูมันเด้บัก
เขามา
เป็นยังมันคือเห็ดยังบ่ได้
พร
เอา
เขาเป็นครับปลุกเพื่อนจากคนนะ
มันมีเงินเท่าใดค่ะพ่อแม่มันนะ
พรใส่ก็บ่จัก
บักพร
มันบ่มีน้ำบ่มีไฟ
หมู่เอาอันตรงมากินในเงินกูอันเด้
อ๋อ
เอาบ่พรเฮานี่บ่
เออปฏิพรได้อีก
อืม
อืม
บ่เป็นห้องมันห้องแม่มันซื้อไว้
อันนี้ฮะ
ซื้อไว้ก็ซื้อให้ลูกมันเนาะ
ว่าองค์เจ้าหน้าที่ว่าควันหมู่บ่แม่นเราตามความจริง
อืม เดี๋ยวพอว่าเอาชุขนาดนั้น
มันเอา
อันนึกว่าสิอันขายแต่ดีแล้วน้ำเจาะเองเหรอหรือว่าระบบน้ำของเขาเบิด
โอ้ย หากว่ามันบ่สะดวกสบายใครก็อยากคืนแล้วเว้ย
เออ
อืม
หากคือว่าที่มันก็งามนะคือว่าอะไรมันได้มีน้ำมีไฟแล้วเลยยาก
บ่มีไฟแล้วเขาก็เฮ็ดเฮือนบ่ได้
ไฟมันเข่ามันต้องได้เข่าแบบ
แต่มันลงตารางไฟแล้วตะข่ายไฟแล้ว
ยังนะอีกวันนี้
แพง
อืมน้ำน้ำน้ำประปาแล้วถ้าคนจี
แพงเด้อไฟ อืม
ลาวกับบ่ทันลาวบ่รุ่งคือแต่เก่าติเดี๋ยวนี้
มันบ่ทันเลยเฮ้ย
เออลาวคือบ่คือเก่ากลัว
เนี่ยน้ำมัน
อืมเป็นเป็นคลาย
เละๆเลย ท้องแดง
เป็นใคร
ดินก็ดินผ่อนนะซุนะ
ตอน
บ่ได้เงินเป็นก้อนมันมีทุนเนาะ
ช่วงเราเฮ็ดอันนั้นเราลุ่งอะไรอะรอบ่
อ้าวแล้วลุงจะโพสจะนั่งหาเงินเด้
เดี๋ยวนี้ผัวเจ๊นางไปทางไหนคือบ่เห็นว่ะ
โพสจะนั่งติดเน็ตหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้คือบ่ได้บ่ได้เห็นผัวเราเนาะสุเนาะ
จะนั่งพอใจได้
อ่ะ มีแต่เห็นแต่เราเราปั้นลูกเราเดี๋ยวนี้นะปั้นเอียนตีนาไปนะ
พอใจบ่
มาหอบของกินมาพร้อมนะคะเพราะเพื่อนนี่ผมมีของกิน
อืม
หอบเป็ดหอบหมักโม่หอบ
อืม
เมื่อไรหมักโม่นะ ก็ได้กำไรหลายเนาะ
อืมหวานอยู่
พอดีแล้วสันนี่ก็ได้
ก็มันบ่มไว้นะพอดีแซ่บ
มัน มันมาละครบเลยมีทั้งกระเทียมมีทั้งกระเทย
มันยาเทียมกระปุ่มมี
อืม
กระเทียมก็เก็บมา
เขาว่าต้องแช่น้ำไว้แต่ชั่วโมงหนึ่งมาผ่าแช่หอมหวาน
เอาละ
เงาสิปุ๊บหมดแล้ว
ข่านะก็เอามานำ
แล้วมันก็เย็น
ที่มึงทำเนี่ย
บักกะโพด ของฝากจากอำมาลา
หมักกุ้งมีอยู่
ขอบคุณยังไงอยากกินตำหงบัก
ที่สำคัญ
ผักบงก็มี
ที่สำคัญไปกว่านั้นก็มี โอ อี ซี
เอามาเสร็จ เอามาเสร็จต้มเอ ก็นางปลูกเป็นสวน
อืม
มันเป็นสวนเป็นป่าอะไรล่ะกันเลย
ทางเอาแล้วก็บ่ได้เอาไอ้ตัว
อย่าแปด
บ่ได้เอาไอ้ตัวแม่เธอเอาตัวผู้ ตัวมันนั่งมักผู้เลย
อืมตัวไหนลองขับจ้ะ
บอท่านจะเอาเอาตัวแม่ไปจะมาขาดโล
อืม
ตัวสีขายตัวนั้น
อันนี้คือโซสิจ้าสิเหมือนเดิม
อืม
ตลาดอะไร
เขาต้มแช่กระแทบแต่มันบดอันแห้ง
มีการคนผู้เดียว
อืม
ขึ้นนั้น
มันก็หอมเนาะ
ว่าสมมติเขาปลูกขายอยู่บ่
ขายเอาปุ๊บ
สมัยก่อนครับขายแล้วมาขายแล้ว
แม่อีบุญ
เป็นสวนเป็นสวนเนาะ
แม่อีบุญได้ปีละเท่าไรโล
เออ
อืม อ้าวแล้วก็ผู้ชายเป็นนอนหน้าเขาชายหน้าป่ะ อืม
แต่ก่อนเห็นเขาจับปลูกขายเนี่ยเป็นสวนเป็นสวนเป็นสวนมันมันมันหักษาบริยากเนาะเขาไม่ได้งามหรอกงามคืออย่างนี้ต้นเนี่ย
อืม
ถ่วมหัวหมาก
ใส่ขี้ไก่แล้วก็แล้ว
อืม แต่ก็งาม
บ่เคย จื้อแต่บางครั้งมาตัดแต่ยังน้อย
อืม
ช่วงเขาปรับปรามทำอีทนะเด้พอจื้อบ่ลืม
อืม
โอ้
พอกองร้อนไปตัด
หาบน้ำขึ้นโน้ตตะพังขึ้นดากแกออกเฮ้ย อยากสวด
<laughs>
ลงไปทางตอกไว้ก่อนนะอยู่อันนะผู้แต่ยังน้อย
อืม ตะพังแบบสั้นๆเนาะน้ำพอง
อืม
หาบแล้วก็ไม่ที่คอยหาบด้านทหารมาเห็นแล้วก็แล่น บัดมัน
ปลูกแคมของบ่
ปลูกแคมกองบัดมันใหญ่มันติดอัน
เออ
อันนั้นซ้ำนี่เส้นเลยกัน ทหารมา แล้วก็ตัดนะกับท่านแล้วก็เอาไปจุดถิ่นไปเบิด
อืม
ตอนช่วงเขาอันนั้นเนาะ
แต่เสียดายแล้วสุดเนาะ
อืม
หาบน้ำจนเมื่อย
ก็ตอนนั้นแล้วตอนมันงามมาแล้วเขามาตัดนะ
หาบน้ำจะมา เลิกโรงเรียนแล้วก็ไปหาบน้ำหดซ่าเฮ้ย
อืม
ชีดนะ
ม่วนแต่เราบอก
เพื่อมันสิใหญ่
อืม
แต่ก่อนคือเห็นเขาเจ้าขี่รถขึ้นส่งตามไปคือว่าบริษัทเป็นผิดกฎหมายเนาะเขา เป็นโค่นเป็นโค่นเป็นโค่น
เออแต่เฮายังน้อยนะได้ช่วงเฮาใหญ่ใหญ่ใหญ่พอจื้อความได้นี่นะมันก็
อืม
เออ
ผิดเริ่มผิดกฎหมายแล้ว
เออแต่ก่อนนั้นเห็นเขาคนนั่นเขาเพชรเป็นก้อนไปเนี่ยเนาะเป็นกลมเป็นกลมเป็นลูกเป็นลูกกันเนาะ
เจ้าคนหู
แต่ก่อนนะ
คนขึ้นรถนะ
จีน
แต่ก่อน
แบบยา
เดี๋ยวเก็บได้เป็นแท่ง
แบบยาสูบอะไรนะ
อืม
อืม
ตัวก็อัดแท่งอะเนาะ
อืม
สิบแท่ง
โลบอกแทงละโลบอกมันบ่น้อย
อืม
เพราะกูหูความอยู่นะบอกแต่ก่อนเขาคนไป
อยากมา
มึงเอาไปใส่บัตรนี้มึงเก็บได้นะ
ขยงขยน
มันเน่าเลยเนาะ
ว่ามึงไปเจอ
มันมัน
เขาที่มันขนาดนั้นนะ
ก็คือจะเป็นแบบ
เขาทิ้งลงหน้าเว้ย
มันตกเหือเขาหรืออีหยังนี่แหละ
อืมเขา
อยู่ในกระสอบเลยเนาะ
อืม
แล้วก็ เอามาสิบแท่ง
เกิดเป็นโคตรมันโคตรมันโคตรอืม
เขาอัดแผ่นๆเลยเนาะ
อืม
แล้วก็มาผัดน้ำซึมเข่าเฮ้ย
อืม
หักกินนะเอาไว้อยู่ต้นเฮือนนี่อยู่ตารางนี่ก็หอมหวน
ถ้าอะไรมันหอมจนเมาหมดติ
เออ แล้วก็วันนี้อีแม่ว่าโอ้ยกูจะเข้าไปนอนในว่ะเม่นจะกินซ่าแล้ว
เมาออกมาบ่
เอาลงไว้ตารางเออ
เมาออกมา
อืม แล้วก็ไปใส่ต้มเป็ดต้มไก่จนเบิดใส่สูบของมาเพิ่ม
<laughs> อยู่ผู้ชายมา
อืม
เบิดเสยนะ
อืม
ของอยากเมียง ก็แก่ขึ้น
ต่ำเนี่ย จะปลูกเรือนสองต้นปีก่อนนะครับ ใส่ถุงยางไว้ใส่ต้มจน ปีสองปีแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาให้ปลูกอยู่ที่บนละเงินละต้นละได้ละได้เลย
อืม ปลูกได้อยู่ตาราง
ผู้ขี่ข้านขั้วมันฉันมีอยู่ ออกดอก
อืม พออีเมลในเงี้ยนะคือเบิดนะ
ความงามมันนั่น
ดินคลองและงามเนาะแต่ก้าวซ่าเนาะ
เออ
ตักแคมคลอง
ผู้คองงาม
อืม
อันเดียวกับไอ้
แต่บ่ไหวคนนะที่โห
อะไรนะ
ไว้คน
สิหลักงามมันเป็นนะ
คนเขาหลักก็เบิดใด
เฮ้ยเอ้ ยบ้านเองนั่นบุญเดือนสามปีนะกระเทยมันแต่ใส่ไปเสียในสวนซ่า
อืม
กูจาดปะ
เฮ้ย กูน่ะนอนอัน
แบบนี้บ้าง
กูน่ะนอนนอนถ่ายอยู่เฮือนน่ะ
อืม
แค่น่ะเลิกแล้วแล้ววงปิดแล้ว
อ่า
เอ้ยกูสิกลับอันลงไปเต้นหนามาล่ำว่ะ
อืม
ตื่นเช้ามาหวากินซ่าตึงตึงสู้หอมซ่าใช่ป่ะนางจกมาแต่เสือพี่
ดีมาก
ผู้ว่าผู้ว่าผักคองเอาเพิ่นไปสีในสวนซ่าฮักซ่าเขามาพ่อเฮ้ยโถอ๋อ
<laughs>
หักซ่าเพราะเป็นเป็นชาชาอยู่บัดนี้
บริยางและอย่างเขาในสวน แคมคลองนะพวกมันมันยังบริยางเลยเฮ้ย
ทำไปสีกับยูชัวแล้วมันก็แค้นเพื่อแห้งเลยแรงรักด้านมาอีก
อืม
ชามันรักเป็นแพ้มาอยู่ ดังและพายลวกเบ็ดนะ อย่าลืมมันมีแก๊สเนาะ
ดูรู้สึกยังกินเป็ดนะ
บัตร เนี่ย
เป็นยังแค่
ฮะ
เป็นยังก็เฮ็ดนั่นล่ะ น่าคือสีงามๆเนาะโมงตัวนี้นะ เบิ่งไม้กูใส่มึงดู
แล้วมันกินไว้กับต้มย่างเลยเนาะ
ก้อยเฮ้ย
เลือดแปลงไปเห็ดยากหน่อยจะบอก
บ่อยากทำกูเลยเลือดแปลงเมื่อยกินแหละ
อืมบอกกินละ แม่น ปีที่แรกกูอยากอยู่กูไปเห็นอืมข่าวแล้วข่าวที่กูไปกินแล้วกูยาก
ก้อยจัง
ข้าไปกินหมูกระทะนะบ่
ข่าวล่าสุดก็กินไอ้ กินเลือดไอ้กินหมูอ่ะเอาหมูเห็ดเลือดแปลงเขาเอิ้นอยู่อยู่ไทยเขาเอิ้นเนี่ยก็รู้ไว้เนาะ
อืม
แล้วก็ติดเชื้อในกระแสโลหิตแล้วก็ ถูกตัดแขนตัดขาไปหมด กูเลยยากเลย
แต่อยากเอาไปกินหมูดิบ กินแต่
มันจะเป็นบริยากเลยกินของดิบนะมันมีเชื้อโรคแล้วมันบริตายเนาะ
บอกว่ามึงขับรถไทยเอง
บ่แล้วรถขัดจะ
แต่เดี๋ยวมึงขับรถไทยเอง
พระเจ้าเพชรยังไม่ได้เห็ดสวน เป็นตะกอกแก๊กนี่เสื่อม
ดินมึงนะแม่นเบิดแต่ว่าหน่อยที่หัวนี่
ทอดแต่อ้อมนี่ดินเฮือนนะแต่ว่าได้ตรงหัวแต่ดินหน้า
มันมึงสิอ้อมมาฮอดสายจากบัดนี้
พันสายแหละ
มูลมึงแม่นบอกเขาปั่นให้มึงแล้ว ตัวนี้นะ ตรงบัตรมึงนะ
อืม ปั่นแต่ดนก็แฮง มันพ่อแม่ก็เสียแต่ดนเลยหรอก
บัดแต่เฮาแล้วบ่
เดี๋ยวเราก็ปั่นดินให้ดินนา
บัดแต่เฮาแล้วบ่มีคนมูลปั่นเนาะ
บ่ เขาบ่ได้ปัญหาให้เที่ยงเอาซื่อๆ
<laughs> ดินเฮือนอันซ้ำนี่ซ้ำที่อ้อมนี่แหละ
กว้างเติบแล้วผู้หนาทาง
ก็กว้างอยู่มันกะ
ต้มแล้วนะ
มันไป
แปดสิบ
ไปต้มไปต้ม
เนี่ย บัดนี้ดินหน้านะเนี่ย
อยากกินข้าวได้ข้าวเพลงก็บ่ได้กิน
หัวอันเด็
ข้าวเช้าได้กินแล้ว อีนี่แห้งแล้วมันทานได้กินคือกันงานก็มาตรงเรียน
นี่เขาจัดแล้ว
หมู่มาเป็นนางเฉยแต่หมู่หากินบ่
อ้าวกูก็ไม่รู้ว่าสุกินข้าวมาแล้วเนาะมาบ่ายเนาะบอกกินข้าวเที่ยงไปกินข้าวค่ำเท่านั้นแล้ว
อืม ตัวมาบ่ถึงเวลาแบบนี้
ได้กินตำหุ้งใส่ใบอันพักเที่ยงนี่เด้
อืม ก็แล้วพักกันลงมือทำกับข้าวราคาเฮ้ยตัวได้เสือพอได้เฮ้ยนะ
เสือน เสี่ยวอยู่บันเค็ง
เออ
ผักท่วงอยู่ว่าไง
ผู้สาวเนาะสีเขาเห็นสีออกมางามเนาะ
อืม
มันเป็นสีแบบออกน้ำเงินแบบออกเป็นแบบนี้นะงามดี
ลูกสาววันเกิดลูกสาวบ่ได้วัน
นี่น้อยมันก็อยากเห็นเสือทิพย์นะบ่
อยากเฮ็ดอยู่ข้าเจ้าเฮ็ดคอยสิเอาน้ำอยู่ตัวหนึง
<laughs> กูเสร็จมาขายก่อนซะ เขาก็ออกเงินกันเดี๋ยวเขาก็ต้องเห็ดหลายเห็ดแต่เฉพาะกลุ่มเฮาก็พอ
เขาอยากเป็นกูไพ่ได้อยากเป็นนะมึงบ่
เออ กระจายพลโตพลโต
มีคนจะเข้ากลุ่มน้ำก็เฮาอยู่บ่
ออก
ถามเขาสักก่อน
<laughs> กำลังทำกับข้าวจะลงมือเลยนะคะ นี่พอครัวแม่ครัวมาเอง
เสร็จลาบเป็ด
ลาบจะต้มเลย
จ้า
มังหุ่งมีตำมักแตงเอาเนาะ ตำมักแตงก็แซ่บมักกะทิก็มีหัวหอยก็มี ตำใส่หัวหอย เอาหัวหอยมาใส่ส้มตำ
เฮ้ยตำบักแตงให้อำมาลาตำเด้ออำมาลาตำดู
อันนางหมักเลยเนาะ
แต่นี่
นางหมักตำแตง
อุ้มดู นางอุ้มดูแต่นี่
สุดใจโอ้ยด้านละถาดเตรีกุมแตงบ่
เออ
มึงกันนะว่าอ่อนตอนนั้นไปบุรา
สรรหาพากันว่า วันนี้กับเพื่อนฝูมาหานะคะเพื่อนสมัยเก่าสมัยใดไปแล้วค่ะมีเจออและกับมี สาวคำคนงาม
โอ้
จากยังล่มยังเป่ามาบ่เคยมากันได้มา ต้องสาคิดฮอดแห้ง
ลงมากูดจ้า
อืมคิดฮอดกูเป็นห่วงกูนะ ไปกูเดี๋ยวเป็นห่วงกูติ กูสิซอกกับกระเป๋าได้หนักกูสิเอากระเป๋านั้น
เอาละแล้วสิเสียใจ
หากบ่ได้กินข้าวเหนียวมีติบข่าวได้เธอผู้ติบข่าวสตกาหัวใจผู้
กันแล้วยังวะ เงินมึง
แซ่บตลอดเพราะใส่แป้งโนเยอะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ฉันตับอะไรจะไม่แซ่บเพราะฉันใส่แป้งนัวเยอะ อืม
สามีผู้ช่วยใช่ไหม
ไอ้ตับใหญ่พอดีนะ
แมน
สีดำๆเลยนะ
ตับ
สมัยเด็กน้อยนะแม่ตัวตับตลอด
ตับลง กินกันทาง
<laughs> อาตับปากลาตับปากลากิน
ตับบักหลาบ่ ครับผม
จะได้ได้ไอ้ต้มเลือด นี่ เจอรอแชร์
เป็นหลัก
วันนี้เราไม่กินดิบนะคะเรากินสุกเพราะเรากลัวดิบแล้ว เห็นในข่าวเยอะเลยไม่เคยกล้ากินแล้วกลัวดิบ ถ้าพวกเลือดพวกอย่างนั้นเขากินสดแต่มันมีเชื้อโรคเนาะ
แมวมันเลยเนาะ
บางเขากินลงไปมันก็กระตุ้นอันนี้โลดเห็นในข่าวเลยโอ้เป็นตาย่าน
อีกหน่อยมันคล้าย
ปลอดภัยไว้ก่อน อะไรก็ต้องกินสุกไว้ก่อนนะคะ ก้อยและแซ่บเลยเนาะ
อืม
สมลงน้ำก็ได้
ฉันมีมะกอกมันกับแซ่บ
แล้วแล้วบ่แล้วก็ปิด
กูได้ไปบุญนะคะโกงมันน่ะ หมู่แล้วได้ข้าวต้มขนมกูมาซื้อมากอกมา
อ่ะโก
มากอกมึงอยากเมื่อบัดเมื่อจะไปเก็บให้ในมีต้นขางที่เราเคยคาดเก็บจริง
เอาไปเก็บมาก่อนนี่ตีมาใส่
บ่สูจะเอารีบ่จะเอาไป
เอา
เอามาแซ่บ
เก็บซะ
มันจังนัววะมึง
เลย
อืมไปหาเก็บก่อนจ้ะ
บอกเก็บมาให้กูก็ได้เก็บมาใส่
วันนี้เพื่อนมาปลูกบ้านจ้ามาเยอะเลย
เอา
กว่าสิจูบหน้าพาสุกินปลาอยู่
ต้มแน่บ่ต้มแน่อีอันนี้ คือว่าถ่ายคลิปถ่ายบ่พวกประเทศอยู่นั่นนะ เอฟซี
สายบอยจีสู่กินมะขามโพดอ่ะ
เอฟซีเมาแล้วยังไปหาเลาะขายให้ชาวบ้านอยู่
บะ
ที่กินมันก็แซ่บเลย เดี๋ยวพวกมันจะเห็นงานแล้วมึงเขา
โออิชิเป็นตอนๆนะ
เป็ดกับเป็ดไม่ค่ายกับเป็ดมัน
มาเด้อจ้า ไม่ไข่บ่ชู
จ้า
บ่แม่นมันไข่สิชูกูเอามานี่ชู
ตอนนี้ไข่มันมึงเห็นเป็น
มันภาคไข่ภาคห้างมันตายแล้วหน้าต้มชูกูสิบาป
<laughs>
มาเด้อจ้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มึงอย่าไปเอิ้นหมาแล้วใครบ่เลี้ยงหมาอยู่นี่ สร้างมันมาวนมาวายเป็ดไก่เหกัน
กูเอิ้น เอิ้นคนนั่นแหละ
เจ็ดหัวตะข่ายไปเลย
เอามันจะเผาเพื่อนในมึง
บ่หมักนะ บ่หมักหมูหมักหมามาวนมาไปเฮาทูเพื่อนตะซาดเปื้อนนี่เป็ดตีนเป็ดตีนไก่ด้วย ขี่ไก่ขี่โอ้ยบ่หมัก
รักสัตว์นี่ก็
บ่ บ่รักสัตว์รักแต่ต้นไม้
ยักเด็กรักสัตว์
พอเวลาปลูกยังมันมาเขี่ยหมุนบ่ต้นผักต้นหญ้า
รักเด็กไม่รักสัตว์
อ่ะตักตักค่ะลงมือลงมือค่ะอ่ะ
รักแต่เด็กไม่รัก
มาเห็ดสุกินแล้วก็กินมันจะเห็ดสุกินอัมมาลาอัมมาลาถือมาเบิร์ดจะไม่ได้ออกยัง จะไม่ได้ตำมักแตง
รักแต่แบบถึงแง่
มักตัวเฮจะให้เอามาจะอยากกินตำเหมียง สิลงมือแล้วค่ะสิฝากบรรยากาศสำเนียงก่อนนะคะพี่น้องค่ะสบายดีนะจ๊ะพี่น้อง
มาจ้า เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> เออคิดข่าวก็ได้เป็นตาสร้างเลยเด้